สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราจบลงตรงที่ว่ามารซาตานนั้น เขามีสมมติฐาน สมมติฐานที่ว่าการที่พระเจ้าอวยพรโยบทำให้โยบนั้นสวามิภักดิ์และจงรักภักดีต่อพระองค์ แต่แท้ที่จริงแล้ว พระเจ้าทรงทราบดีครับว่าโยบเป็นคนเช่นใด ฉันใดฉันนั้นครับ ในชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันพระเจ้าทรงทราบว่าเรามาหาพระองค์เราพักจงรักภักดีต่อพระองค์เราสัตย์ซื่อต่อพระองค์เพราะอะไร เพราะพระพรของพระองค์ หรือเปล่าหรือเพราะเราได้ผลประโยชน์อะไรจากพระองค์มากกว่าที่เราจะเสีย กำลังทำการ trading หรือแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับพระเจ้าหรือ พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาถึงจุดที่เราจะต้องมอง ว่าการทดลองของโยบ คือเป็นบททดสอบเรื่องอิสรภาพของมนุษย์ที่ยากมากๆครับ แล้วโยบก็กลายเป็นตัวละครและเป็นตัวแทนของมนุษยชาติที่ผ่านการทดสอบนี้ การทดสอบเรื่องอิสรภาพคืออะไรครับหมายความว่ามนุษย์สามารถที่จะเลือกหรือไม่เลือกในการ ที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้า ในการที่จะตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยอย่างจริงใจ ในการที่จะตอบสนอง ต่อพระองค์ด้วยอิสระเสรีที่เรามี พี่น้องครับ ในยุค เรานั้นต้องมีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงมาก ถึงจะเชื่อได้ว่ามนุษย์เราเป็นมากกว่าการผสมผสานของ ดี เอ็น เอ มากกว่าลักษณะทางพันธุกรรม มากกว่าบริบทสังคมวัฒนธรรมของเรา และมากกว่าประวัติศาสตร์หรือแม้แต่ในยุคนี้ เรายังต้องเชื่อให้แตกต่างกันออกไป พี่น้องครับประโยคนี้ในหนังสือผิดหวังกับพระเจ้านั้นทำให้เราได้มีโอกาส โดยเฉพาะยิ่งผมเองก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมานั่งคิดใคร่ครวญครับว่า เราเป็นส่วนผสมของ ดี เอ็น เอ จากคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า เรา ถูกควบคุมโดยลักษณะทางพันธุกรรมมากน้อยแค่ไหน เราเกิดมาในสังคมแบบนี้บริบทแบบนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้ ในประเทศไทยอย่างนี้ และเรานั้นถูกประวัติศาสตร์ครอบงำ ถูกประเพณีวัฒนธรรมครอบงำมากน้อยแค่ไหนครับ และ ในยุคนี้เราก็ถูกสอน ในหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมือนกับในสมัยโบราณ เราต้องเชื่อว่า ไม่ว่าการตัดสินใจทั้งยากหรือง่าย ร้อยครั้งพันครั้งในแต่ละวัน มันสำคัญขนาดไหนครับหรือส่งผลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมากน้อยขนาดไหน อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับเป็นซีรีส์ที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว มันเป็นจริงจริงๆหรือเปล่า พระธรรมโยบนะครับยืนยันครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันสำคัญจริงๆครับความศรัทธาหรือความเชื่อของคนเพียงคนเดียวสร้างความแตกต่างได้จริงครับ ได้จริง พี่น้องครับยืนยันได้ มนุษย์เรานั้นมีบทบาทสำคัญ และโยบเองนั้นก็เป็นแบบอย่างครับเป็นต้นแบบพิสูจน์ให้เห็นว่าความเชื่อศรัทธาของโยบเพียงคนเดียวนั้นสร้างความแตกต่างได้จริงๆครับ โยบเป็นต้นแบบ ให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากและความสงสัย ทุกยุคทุกสมัยหลังจบชีวิตของเขา พี่น้องครับเรากลับมาดูชีวิตของพวกเรา บ่อยครั้งทีเดียว ความผิดหวังที่เรามีกับพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ทำให้เราสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆครั้ง พระเจ้ามีหนำซ้ำยังปล่อยให้เราอยู่ในความทุกข์ยากลำบากและยังเงียบอยู่ด้วย เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นคล้ายกับโยบนะครับแต่ผมเชื่อแน่ว่าไม่ถึงขนาดโยบ พี่น้องครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อาจจะลูกเสียชีวิตเหรอ โยบก็ผ่านมาแล้วและ ลูกเขาหลายคนเสียชีวิตในครั้งเดียว อุบัติเหตุรุนแรงหรือ พี่น้องครับโยบก็ผ่านมาแล้ว ลมพายุ หอบเอาบ้านทรัพย์สมบัติทุกอย่างหายไปหมด ไร่นาของเขาเสียหาย ไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตอะไรได้ ตกงานหรือ โยบนี้ตกงานภายในชั่วค่ำคืนเดียวพริบตาเดียวทุกอย่างหมดครับไม่มีงานทำจริงๆเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ครับเกิดขึ้น และเพียงไม่เพียงแต่เท่านั้นบางคนบอกว่าทรัพย์สมบัติต่างๆเป็นของนอกกาย แต่สิ่งที่สำคัญคือสุขภาพครับ พี่น้องครับสุขภาพของเราหรือ โยบนั้นก็เจ็บหนักครับไม่เพียงแต่เท่านั้นโยบเจ็บใจด้วย มีปัญหาทางด้านจิตใจอารมณ์สูงมาก คงจะถามเหมือนกับที่เราถามนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็น โยบ โยบคงจะถามแบบเดียวกันกับพระเจ้าว่าทำไมถึงเป็นเราเป็นฉัน พระเจ้าไม่พอใจ ไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่า พระเจ้าหายไปไหน ในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นผู้อ่านนะครับเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือการเดิมพัน เดิมพันขนาดไหนครับเดิมพันขนาดเอาชื่อเสียงของพระเจ้ามาเป็นเดิมพันเลยทีเดียว เดิมพันในโลกที่เรามองไม่เห็นนะครับ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับอันนี้เรารู้ก่อนล่วงหน้าว่ามันมีการเดิมพันเพราะว่ามีบทที่หนึ่งบทที่สอง แต่สำหรับชีวิตของเรานะครับเราไม่มีทางรู้ เวลาที่เราตกอยู่ในการทดลองเรามองไม่ออกครับ เวลาที่เรามีความทุกข์ระทมใจความทุกข์ยากลำบากโหมกระหน่ำเหมือนลมพายุเข้ามาปะทะชีวิตของพวกเรา เราก็ได้แต่นั่งอยู่ในความมืด หาทางออกไม่ได้ เราตั้งคำถามและไม่มีคำตอบ และไม่มีทางรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกที่เรามองไม่เห็น โลกฝ่ายวิญญาณ การต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณที่มองไม่เห็น สิ่งที่โยบเจอเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของพวกเรา พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ บางคนนะครับ เป็นทุกข์ซ้ำซ้อน เจ็บป่วยไม่สบายตัวเอง ก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วยังต้องเสียความรู้สึกกับลูกที่ไม่เอาทาน อย่างนี้เป็นต้น ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายทุกคนได้เสมอ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่พระเจ้า ก็ต้องเสี่ยงเอาชื่อเสียงของพระองค์มาฝากไว้ที่เรา พระเจ้าเสี่ยงเอาชื่อเสียงของพระองค์พระเกียรติของพระองค์สง่าราศีของพระองค์มาแขวนอยู่บนการตัดสินใจ ของพวกเราที่อาจจะคาดเดาไม่ได้นะ ว่าเราจะทิ้งความศรัทธาในพระองค์แล้วหรือยัง เราจะทิ้งความศรัทธาที่เรามีต่อพระเจ้า องค์เที่ยงแท้ของเราไปหรือเปล่า ถามว่าพระเจ้า เสี่ยงไหมครับ แท้จริงแล้วในชีวิตของเราเรามองด้วยสายตามนุษย์พระเจ้าเสี่ยงครับ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยความสัพพัญญูของพระองค์การรู้ล่วงหน้าของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงใดๆเลย ความเสี่ยงนั้นอยู่ที่เราต่างหากครับ ถ้าเราตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แน่นอนครับ เรากำลังทำตัวเองอยู่ในความเสี่ยง สำหรับโยบแล้วนะครับ สิ่งที่เขาต้องต่อสู้ในสมรภูมิความเชื่อศรัทธาของเขาก็คือการสูญเสีย สูญเสีย สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียสมาชิกในครอบครัว สูญเสียสุขภาพที่ดี แต่โยบไม่เคยสูญเสียความเชื่อศรัทธา แม้ว่าเขาอาจจะพร่องไปบ้าง แต่เขาไม่เคยทิ้งพระเจ้า ยังไงก็ตามเขา เลือกที่จะไม่ทิ้งพระเจ้า เรานะครับ เราอาจจะต้องต่อสู้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเรา ในสมรภูมิแห่งความศรัทธาของเรา ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ที่ร่อแร่เต็มที ไม่ว่าจะต้องต่อสู้กับความเบี่ยงเบนความใคร่ราคะตัณหาทางเพศ หรือผู้สูงวัยอาจจะต้องต่อสู้ กับสภาพร่างกายที่ถดถอยซึ่ง ไม่ยอมรับ หรือยอมรับไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความล้มเหลวในหน้าที่การงาน พี่น้องครับ ในสถานการณ์ที่ต้องต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างโควิด สิบเก้า นี้ หลายหลายคนนะครับต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วย หลายคนต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง หลายคนต้องต่อสู้กับ เงินหมดบัญชี พอสิ้นเดือนไม่มีเงินใช้ หรือที่ผมเคย พูดก็คือมันมีความลำบาก มันมีความโชคร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือชาวบ้านเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนนี่แหละครับผมอาจจะต้องขออภัยที่ใช้คำพูดที่อาจจะไม่เหมาะสมหรือบางท่านอาจจะรับไม่ได้แต่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราอาจจะยิ่งอยากจะขอให้พระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์เหล่านั้นแต่พระเจ้ายังไม่ทำหรืออาจจะ บนกับพระเจ้าว่าขอให้พระองค์ทำอย่างนี้ให้ผมทำอย่างนั้นให้ผม ทำอย่างนั้นให้ฉันรักษาฉัน เพียงแต่ถ้าฉันจะได้รับการรักษาฉันก็จะยอมถวายตัวถวายชีวิตนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเพียงแต่ฉันสวยกว่านี้หล่อกว่านี้เราคงไปด้วยกันได้ดีนะ สำหรับครอบครัวที่กำลังจะแตกแยก หรือถ้าเพียงแต่ฉันรวยกว่านี้หรืออย่างน้อยมีงานทำฉันก็จะศรัทธาและเชื่อในพระเจ้าได้ง่ายกว่านี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นคำถามของเรา ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเมื่อเรารู้สึกว่าไม่พอ เมื่อเรารู้สึกว่าเราขาด เมื่อเรารู้สึกว่าเราต้องการ เมื่อเรารู้สึกว่าเราตกอยู่ในความจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้หรือตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเนื่องจากความไม่พึงพอใจ ความเจ็บป่วยความเจ็บปวด บาดแผลต่างๆในชีวิตรากขมขื่นต่างๆ และแม้แต่สิ่งแวดล้อมหลายหลายอย่างสภาพต่างๆในสังคมวัฒนธรรมของเราที่โจมตีเราตลอดเวลา ทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยค่า ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสำคัญ พระเจ้าเองก็ไม่ให้ความสำคัญกับเรา ความรู้สึกแบบนี้ครับเป็นความรู้สึกที่มาจากมารซาตานนะพี่น้อง ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ขอให้พระเจ้าได้สำแดงฤทธิ์เดชของพระองค์หยิบยกเอาสิ่งเหล่านั้นด้วยความร่วมมือของเราเราเลือกที่จะ ขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป ผมเชื่อแน่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเรา ขจัดเอาอารมณ์ลบออกไปจากชีวิต เพิ่มเติมความเชื่อศรัทธาแม้ว่าอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก และนั่นคือสิ่งที่พระเจ้า ปรารถนาที่จะให้เราเรียนรู้และเติบโตครับ ฉะนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุปนะครับ ในขณะที่โยบนั้นสิ่งที่เขาต้องต่อสู้กับสมรภูมิความศรัทธาของเขา ก็คือการสูญเสียทุกอย่าง เราต้องต่อสู้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในหน้าที่การงาน ชีวิตคู่อะไรต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว พี่น้องครับการตัดสินใจของเรา ผมอยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่า สำคัญครับ ที่เราจะต้องเลือกศรัทธาในพระเจ้าต่อไป เลือกที่จะไว้วางใจพระเจ้าต่อไป เลือกที่จะรอคอยเวลาของพระเจ้าด้วยความอดทนต่อไป อาเมน
ใกล้เวลาพระเยซูทรงกลับมา อย่ารอช้าทำงานเร็วพลัน มอบความรักพระคริสต์ทางนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวพระเยซู ไมตรีจิตจงงดงามทั้งกายใจ เป็นเจ้าสาวบริสุทธิ์ทำวิไล รอพระคริสต์มารับทุกดวงใจ มอบถวายแด่องค์จอมราชัน บนเมืองฟ้าสรรเสริญพระบิดา พระเยธา องค์พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงครอบครอง ทรงเกรียงไกร สรรเสริญฮาเลลูยา ไมตรีจิตมุ่งไป ให้ถึงใจ ให้พระคริสต์เป็นยอดดวงใจ ขอบพระคุณทรงรักและอยู่ไกล หนึ่งร้อยแปดสิบปีแห่งพระพร บนเมืองฟ้าสรรเสริญพระบิดา พระผู้ไทยองค์พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงครอบครองทรงเกรียงไกร สรรเสริญฮาเลลูยา บนเมืองฟ้าสรรเสริญพระบิดา พระผู้ไทยองค์พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงครอบครอง ทรงเกรียงไกร สรรเสริญฮาเลลูยา